เนี่ยเรามีการหารือกันในประเด็นไหนบ้างคะ
ยังเป็นประเด็นหลักอยู่นะครับคือการลดเหตุความรุนแรงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้เราจะพยายามพูดคุยกันเพื่อให้นำไปสู่การเห็นเป็นรูปธรรมของการลดเหตุความรุนแรงครับผมครับ
ในและในในประเด็นที่ทางกลุ่ม บี อาร์ เอ็น มีการโพสต์ในขึ้น YouTube ตรงนี้เราจะมีการหยิบยกขึ้นมาหารือสอบถามว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับคงจะต้องหยิบยกขึ้นมานะครับเพราะว่าในการพูดคุยที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่ปรากฏภาพใน YouTube เนี่ยก็มาพูดคุยกับเราจริงแต่ไม่ได้มีเนื้อหาเหล่านี้ในการประชุมแต่เมื่อมาปรากฏในโซเชียลมีเดียตรงเนี้ยเราก็คงจะต้องขอสืบสภาพสอบถามข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าว่ามันเป็นไปตามที่สื่อออกมาหรือไม่และตรงนั้นคงจะค่อยๆทราบเนื้อหาและวิธีคิดของเขาครับผมครับ
ตรงนี้เองในทางในทางทางทางไทยเองเนี่ยหรือว่ากระแสส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยพอใจในข้อเสนอของห้าข้อเพราะว่าดูไทยจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบแล้วก็ทาง บี อาร์ เอ็น เป็นฝ่ายรุกมากกว่าค่ะตรงนี้เราจะมีบทบาทในการแสดงความไม่พอใจอะไรต่อการหารือในวันนี้ไหมคะ
เราคงจะต้องหยิบยกมาและสะท้อนให้เห็นนะฮะว่าข้อคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนเนี่ยพอเห็นสิ่งที่ปรากฏตรงนี้มันอาจจะเป็นอุปสรรคในการพูดคุยต่อไปได้ฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องมาทำความเข้าใจกันในข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรซึ่งคณะพูดคุยหวังว่ามันจะได้สร้างบรรยากาศของการพูดคุยต่อไปในอนาคตได้อย่างต่อเนื่องครับผมครับ
ประเมินว่าเจตนาของเขาคืออะไรครับที่เขาทำออกมาก่อนจะมีการพูดคุยกัน สองถึงสาม วันนะครับ
ณตรงนี้เราเข้าใจอยู่แล้วครับว่าการที่เขาส่งผู้แทนมาพูดคุยเนี่ยมันก็คงมีหลายกลุ่มหลายพวกในพวกเขานะครับแน่นอนมันอาจจะมีพวกที่เห็นต่างนะครับที่อาจจะต้องเสนอเนื้อหาลักษณะเหล่านี้เข้ามาเขาในฐานะเป็นตัวแทนที่จะมาพูดคุยก็คง คิดว่าจะมานำเสนอในที่ประชุมเพื่อจะพูดคุยกับเราฉะนั้นตรงต้องไปดูข้อเท็จจริงและสถานการณ์อีกครั้งครับผมครับ
ยอมรับไหมครับว่าข้อเสนอแบบนี้เนี่ยกระทบต่อการพูดคุยทำให้การพูดคุยมันเกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะ
ยอมรับว่ามันคงมีผลกระทบระดับหนึ่งแต่แน่นอนครับต้องไปสืบสภาพข้อเท็จจริงจากเขาก่อนเพราะมันปรากฏจากสื่อแต่เรายังไม่ได้ยินจากปากตัวเขาเองจริงๆครับผมครับ
ก่อนหน้านี้มีการตกลงไหมครับว่าถ้าจะเสนอผ่านผ่านสื่อแบบนี้เนี่ยทำได้ไหมหรือว่าควรเสนอผ่านมาเลเซียฮะ
ในการพูดคุยส่วนมากถ้าเราจะสื่อสารถึงกันระหว่างที่ที่เว้นวรรคกันไปเนี่ยจะต้องสื่อผ่านที่ทางมาเลเซียนะครับแต่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่เราจะต้องไปสืบสภาพจากเขาอีกทีว่าการมาปรากฏตรงเนี้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรจะได้หาทางออกซึ่งกันและกันครับผมครับ
ในทีมการพูดคุยได้ได้วิเคราะห์ไหมครับว่าข้อเสนอทั้งห้าข้อเนี่ยมันมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือมันมันมันรับไหวไหมฮะ
เราก็มีการวิเคราะห์ไปแล้วนะครับแต่ยังขอยังไม่เปิดเผยเพราะว่าเราต้องการไปสืบสภาพข้อเท็จจริงจากเขาว่าว่าเนื้อหาตรงนี้มันจริงเท็จประการใดครับผมครับ
อย่างกรณีการที่ลงนามเอาไว้ตั้ง
ถ้าเกิดว่าจริงนะคะถ้าเกิดว่าจริงเราจะมี take action ยังไงต่อกับห้าข้อห้าข้อเสนอนี้เรามีการวางแผนกันไว้แล้วไหม
ของเราเนี่ยแน่นอนครับทั้งเขาทั้งเราเนี่ยยังไงข้อเสนอต่างๆเหล่านี้จะต้องรับกลับมาคุณที่ส่วนหลังกันอยู่แล้วครับผมไม่สามารถที่จะตอบคำถามกันได้ณเวลาพูดคุยครับผมครับ
วันนี้จะมีการถกกันถึงเรื่องห้าข้อห้าข้อเสนอนี้เลยไหมฮะในการเจรจา
ก็คงจะต้องมีการหยิบยกมาเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์สืบเนื่องกับเรื่องของประเด็นที่เราจะต้องลดเหตุความรุนแรงครับ
ท่านมาเลเซียเองอึดอัดกับท่าทีที่เป็น
เท่ากับว่าการเสนอที่ขอ
facilitator นะครับถึงมีแนวคิดเรื่อง mediator นี่ท่าทีมาเลเซียเองเขามองเรื่องนี้ยังไงครับ
ณตรงนี้เนี่ยคงต้องไปดูที่เนี่ยที่จะไปพูดคุยกันนะครับเพราะว่า ในเจตนารมณ์ที่เราแสดงกันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญไทยโดยมีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกซึ่งทั้งสามฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องนำไปพูดคุยในที่ประชุมเพื่อถามทางฝ่ายมาเลเซียด้วยครับ
ในข้อนี้ก็ชัดเจนว่าเขาทำผิดสัญญาเพราะว่าครั้งที่แล้วครั้งก่อนหน้าได้มีการลงนามเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องนี้ค่ะ
ก็ก็ต้องไปดูเนี่ยว่าเพราะว่ามันต้องไปถามว่าไอ้ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรครับในการประชุม
วันนี้เราจะมีการยื่นเงื่อนไขในเรื่องของการลดความรุนแรงในพื้นที่มันจะมีผลสรุปในแนวบวกออกมาบ้างไหมคะ
ก็คงจะไม่เป็นถึงกับเป็นเงื่อนไขนะครับแต่ต้องมีการพูดคุยกันว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ยังไงต้องลดให้ได้เป็นรูปธรรมเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็คาดหวังนะครับและทุกคนก็มุ่งหวังเป้าหมายเดียวกันคือความสงบในพื้นที่ครับผมครับ
กังวลนะครับว่าข้อเสนอแบบนี้เนี่ยจะทำให้ประชาชนในสังคมไทยเองเนี่ยรู้สึกรู้สึกว่ารับไม่ได้กับการเจรจาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ตรงนี้ครับคงจะต้องรับมาสื่อสารต่อพี่น้องประชาชนว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงก็ขออดทนอีกนิดครับเดี๋ยวขอพูดคุยกับเขาก่อน
ในเรื่องการดำเนินการด้านความยุติธรรมที่ทางเราเตรียมเสนอนี่ท่านจะชี้แจงเรื่องอะไรครับ
ณตอนนี้เรามีข้อมูลนะฮะที่ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่เราจะยืนยันว่าเนี่ยเรามีหลักเกณฑ์กฎหมายและเราทำตามกระบวนการกฎหมายแล้วฉะนั้นถ้ามีอุปสรรคข้อขัดข้องไงขอให้เขาสะท้อนข้อเท็จจริงมาอย่างชัดเจนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาพูดเป็นองค์รวมๆครับ
วันนี้จะเสนอไหมครับเรื่องการปลดหมายจับ สำหรับแกนนำบางคนนะ
ก็อยู่ที่การพูดคุยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตรงนั้นที่ผ่านมามันพูดกว้างขวางเหลือเกินตรงนี้เราก็มี ข้อมูลเตรียมระดับหนึ่งที่คงจะต้องสืบถามกันต่อไปครับ
มีสัญญาณไหมครับว่าวันนี้ฝั่งนั้นจะมากี่คนมีกลุ่มไหนบ้างอย่างนี้ครับวันนี้
สัญญาณชั้นต้นเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยเขาต้องมาหกคนตามที่เคยคุยกับเราอยู่แล้วนะครับส่วนจะเพิ่มอีกสามหรือไม่ก็คงต้องไปดูในที่ประชุมครับ
หมายถึงมีมีกลุ่มขบวนการอื่นๆมาเพิ่มด้วยไหมฮะ
อันนี้ต้องไปดูในที่ประชุมเพราะว่ายังยังไม่ได้รับทราบ ยังไม่ได้รับการประสานมาครับ
จนถึงขณะนี้เราคิดว่าเราไว้ใจทางมาเลเซียได้มากน้อยขนาดไหนคะ
เชื่อมั่นว่ายังไว้ใจได้ครับเพราะว่าทางมาเลเซียก็ประสานการแบบทุกอย่างให้ได้เรียบร้อยดีมากเลยครับผมครับ
อย่างการเลือกตั้งในมาเลเซียเนี่ย
มี
ฝ่ายไทยก็เป็นเราก็ยังเนื่องจากเป็นเนื้อหาเดิมนะครับเราก็ยังใช้ชุดเดิมใช่ครับ
อย่างการเลือกตั้งในมาเลเซียเนี่ยจะทำให้การพูดคุยต้องสะดุดลงไหมฮะ
อ๋อก็คงไม่ก็วันนี้ยังยังยังพูดคุยกันอยู่แล้วก็เนื้อหาสาระต่างๆมันก็เป็นการทำเพื่อให้พื้นที่เหล่านี้เป็นความสงบสุขซึ่งกันและกันฉะนั้นผมคิดว่าทั้งฝ่ายไทยก็ตามฝ่ายมาเลเซียฝ่ายกระบวนการเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันฉะนั้นคงไม่เป็นอุปสรรค
หมายถึงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงการเมืองในในมาเลเซียหลังการเลือกตั้งเนี่ยฮะ
ถ้าในอนาคต ในอนาคต อืม
ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเห็นฝ่ายทางของฝ่ายมาเลเซียไม่ว่าฝ่ายใดนะครับมาทัดทานในกระบวนการพูดคุยนี้ก็คาดหวังอยากให้เรากับกระบวนการเนี่ยพูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องเพื่อความสงบในพื้นที่ครับผมครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็จะไม่มีการล้มโต๊ะการเจรจาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
จนถึงขณะนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการโทรมากำชับประเด็นใดเป็นพิเศษหลังจาก YouTube นั้นออกมา
อ๋อยังครับท่านได้ท่านได้รับทราบประเด็นนี้แล้วนะครับแต่ว่าท่านได้มอบนโยบายก่อนที่มาแล้วว่าการพูดคุยเราต้องดำเนินการต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องจบด้วยการพูดคุยครับใช่ครับขอบคุณครับครับ
ท่านเลขาครับ มีข่าวลือเยอะเรื่องการล้มโต๊ะเจรจาไปแล้วถึงขั้นเก็บของกลับแล้วเนี่ย ที่เมืองไทยเนี่ยครับมีข่าวลือนี้เยอะมันจะมีเงื่อนไขอะไรที่นำไปสู่จุดนั้นบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลครับเพราะข้อเท็จจริงก็เราจะมายืนพูดคุยอยู่ตรงนี้ครับกำลังจะไปปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วครับผมครับ
ครับ
ค่ะวิเคราะห์กันว่าการที่กลุ่ม บี ไอ เอ็น มีการโพสต์ทาง YouTube นี่มันมีการหวังผลทางอ้อมในเรื่องของการเลือกตั้งไหมคะทางหน่วยความมั่นคงเรามีการวิเคราะห์เรื่องนี้ไหม
เรายังคงไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยวปรากฏข้อเท็จจริงก็ต้องวันนี้เดี๋ยวไปพูดคุยแล้วคงจะรู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ พี่แมวเดี๋ยวตอนเริ่มอีกรอบนึงนะคะ